ว้ายไปไงไปไงไปไง ไปไง ดูดูดู เอาแล้ว ให้เวลาสองนาทีให้สังเกตแฟนผมสังเกตแฟนผมครับดูครับ ถ้าเต้นไม่ค่อยเข้าท่าแต่ฟันล้ำหน้ามาก่อนนะครับ ดูมีสเต็ปด้วย ป้าสู้เขา อันนี้ฐานเริ่มอ่อนมา ไม่ธรรมดามี เอฟ ซี ด้วย ไอ้ ไอ้ฝั่งโน้นต้องใส่อืดไก่เว้ย สเต็ปมาเยอะ แจกเตารีดนะครับยาหอมยาดมกูไม่แจกนะครับ พอพอ พอถ้าจบเพลงกูว่ารถโรงพยาบาลเข้าซอยสิบเอ็ดแน่นอน อ่ะ โอเคนะครับ โอเค ผมให้แค่นี้ก่อนเบรกนี้ผมคัดเหลือสองคนสุดท้ายแล้วมาแข่งกันเพลงสุดท้าย ท่านแรก เต้นเพลงอินเทนด้วย เพลงอะไรไม่รู้แต่กูมีปิกาจู เอาแล้ว อาจารย์ อ้าวเฮ้ยใส่เต็มที่ใส่เต็มที่ทั้งสองคนเลย เอาแบบเขาเอาแบบเขาด้วย เอาแบบเนี้ย โอ้โห สองคิวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเจอคู่แข่งผมเดี๋ยวก่อนเจอคู่แข่งผม โอ้ อันนี้มีคอยักษ์ด้วย ป้าต้อยสะบัดนมด้วยสะบัดนม นมอยู่ไหนวะ อาการแกฟินมาก อีกนิดนึง อยากได้ไปเก็บไว้บ้านมากเลยอะ โอเคพอพอ ดูท่าเสยผม โอเค เป็นรอบตัดสินนะครับอ่าเดี๋ยวผมแจกชิ้นนี้ปั๊บเดี๋ยวให้น้อง อะไรนะ อ่ะอ่ะ โอเคโอเคนะครับอ่า ผมขอ sound check คะแนนเสียงนะครับว่าสองคนนี้ท่านถูกใจใครชอบใครเดี๋ยวให้ป่าพัดลมทีนี้ใครคิดว่าน้องก้อยเต้นดีน่าจะได้รางวัลขอเสียงหน่อยเร็ว เอาไปเยอะ โว้ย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 คะแนนเต็มร้อยเอาไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เดซิเบล มีเสมอหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันอ้าวทำไมต้องทำสายตาอย่างนั้นใส่กูด้วย ใครคิดว่า น้องต้อยอุ้ยเหี้ยกระดาษเปล่ามาก น้องน้องต้อยน่าจะได้รางวัลขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห ไม่ต้องมาทำสายตาอ่อนอ้อนกู ชัดเจนนะครับผมรางวัลที่หนึ่งนะครับได้แก่น้องก้อยนะครับส่วนรางวัลปลอบใจได้แก่คุณคุณป้าต้อยนะครับอ่ะขอรางวัลปลอบใจคุณป้าต้อยครับปีนี้ต้องเสียแชมป์ให้กับน้องไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเนี่ย เอาถ่ายรูปด้วยอ่ะโอเคครับขอเสียงปรบมือดังให้ป้าต้อยด้วยโอเคครับและ เอ่อมอบเอ่อ อ่าเดี๋ยวมอบรางวัลใหญ่นะครับให้กับน้องก้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขอคนที่หน้าตาน่ารักน่ารักเหมือนน้องก้อยมามอบรางวัลนะครับเรียนเชิญครับผมคุณมารยาสุขจันทร์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายสาขาบางแสนมอบรางวัลให้กับน้องก้อยขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณมารยาด้วยครับผมหรือบอสของเรานั่นเองนะครับผมอ่า ครับอ่าฮะ